ค่ะวันนี้ฝ้ายจะพามาพบกับบอนสีสามชนิดนะคะ เป็นบอนเก่าโบราณหายากนะคะ ตัวแรกนะคะชื่อว่าไกรทองประเสริฐนะคะ ตัวที่สองชื่อว่าพระลักษณ์ค่ะ และตัวที่สามชื่อว่าพระรามนะคะ เราจะเข้าไปดูเอกลักษณ์ความสวย และความแตกต่างกันแต่ละตัวเลยนะคะ ตัวแรกนะคะชื่อว่าไกรทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชมค่ะน้องจะมีความกัดฮาร์ปของสีแดงครึ่งใบนะคะ และอีกครึ่งใบนะคะ ก็จะกัดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะสวยมากๆค่ะ แค่ชื่อก็เป็นมนมงมนต์ขลังแล้วนะคะ ไกรทองประเสริฐนะคะ ความสวยนี่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่แพ้ชื่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อว่าไกรทองประเสริฐนะคะ เป็นบอนเก่าโบราณหายากค่ะ ตอนนี้ราคาเบบีนะคะ ต้นเล็กหนึ่งใบนี่ก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะคะ ตัวที่สองค่ะ ชื่อว่าพระลักษณ์นะคะ พระลักษณ์นะคะ เป็นตับรามเกียรติ์ค่ะ ลักษณะของน้องนะคะจะมีความสะโพกผายนะคะ จะสะโพกผายกว่าพระรามนะคะ อันนี้คือพระรามนะคะ ด้านนี้คือพระราม ด้านนี้คือพระลักษณ์นะคะท่านผู้ชม พระลักษณ์นะคะ จะมีความสะโพกผายและกัดแดงแบบลายไทยสวยมากๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ กัดแดงเลยค่ะ แม่ค้าคือชอบมากนะคะ เอ้ยฝ้ายนะคะ ชอบมากนะคะนี่ค่ะ ใบเล็กนะคะหนึ่งใบถึงสองใบขายอยู่ที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะคะสำหรับไซส์เบบี้จิ๋วนะคะ และตัวสุดท้ายชื่อว่าพระรามนะคะ พระรามก็จะคล้ายกับพระลักษณ์นะคะ แต่สังเกตความต่างก็คือจะใบแคบกว่าเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีความคือจะสะโพกจะไม่กว้างเท่ากับพระลักษณ์นะคะ แต่ความสวยความกัดเอยนี่ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ พระลักษณ์กับพระรามนะคะ เนี่ยค่ะ พระลักษณ์จะสะโพกผายกว่า ส่วนพระรามจะสะโพกคือแคบกว่านะคะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวไฟซูมใกล้ๆนะคะ ทีละตัวเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ไกรทองประเสริฐนะคะ สวยๆ แดงๆเลยค่ะ ต่อไปพระลักษณ์ค่ะท่านผู้ชม และต่อไปคือพระรามนะคะ อ่ะและนี่ก็คือบอนสีเก่าโบราณหายากทั้งสามตัวนะคะ ก็คือไกรทองประเสริฐ พระลักษณ์และพระรามค่ะ วันนี้ฝ้ายจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์และมีสาระแบบนี้ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ จบกันไปกับภาพสวยๆของบอนสีนะคะ